สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่29พฤศจิกายน2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยไทยนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่29พฤศจิกายน2568นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรก้องฟ้าวันของโอมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะพิกัด103ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือพันเอก PK เล็กเฟิร์สเฮาส์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนพิกัด103ปอนด์คู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซันเดย์บูมเด็กเซียนพิกัด120ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือดำทมินปืนรัตนาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรช่อฟ้าเกิลมวยไทยพิกัด118ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่29พฤศจิกายน2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกัน2คู่นะครับและที่สำคัญมีการชิงชนะเลิศมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครั้งที่13ด้วยนะครับวันนี้ก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นการชิงอันดับ3นะครับในมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่13นะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับ3ไปครองส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับ4นะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับหรือว่าซุปเปอร์แมนต่อสิริวัฒน์นะครับหรือว่าสิทธิ์ครูแป๋วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนะครับหรือว่าชนะศึกเกียรติเพชรเดชะหรือว่าเกียรติจำรูญฤทธิ์นะครับพิกัด103ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรก้องฟ้าเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงอายุ 22 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่วันของโอมนะครับมีเสี่ยโอม MBK เป็นคนดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับพยัคฆ์มณีสนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103ปอนด์นะครับล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103ปอนด์นะครับเดิมทีจะเป็นการตัดเชือกหาผู้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับแต่ว่าวันนั้นชกกันนอกรอบนะครับเนื่องจากว่าทางด้านเพชรก้องฟ้าแพ้บ่ายไปนะครับเคยขึ้นรายการเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็ถอนไปนะครับทำให้แพ้บายป่นตาช่างไปนะครับวันนั้นชนะยอดเพชรเอกแต่ก็ไม่ได้เข้าชิงนะครับได้แค่ชิงอันดับ3ในวันนี้นะครับเมื่อวันที่4ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชนะเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงเช่นเดียวกันนะครับดาร์บี้ไฟเมืองพัทลุงนะครับอายุ 21 ปีเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับมีคุณอนุวัฒน์แย้มสวนเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีคุณสวัยเดชะเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่1รุกคาดสอสศิวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103ปอนด์หลังจากนั้นก็เสมอกับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103ปอนด์นะครับเมื่อวันที่11ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ160เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ162เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ70ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ60ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทั้งคู่ประมาณ 51-52 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้เป็นการชิงอันดับ3มวยรอบม้าบินครั้งที่13นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของความสดของร่างกายนะครับฟอร์มสดร่างกายดีและเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับแต่ว่าความหลากหลายของอาวุธนะครับโดยเฉพาะเข่าในดูไปปลายดูเป็นรองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชนะนะครับความหลากหลายของอาวุธนะครับดูหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในนะครับดูเหนียวแน่นกว่านะครับแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธนะครับดูเป็นรองนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับผมดูว่าอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆอันตรายนะครับเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมครับคู่ที่1คู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ 13นะครับคนชนะก็จะคว้าแชมป์ไปครองนะครับพร้อมกับเงินรางวัล 600,000 บาทนะครับส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับ 2 ไปครองนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงคือพันเอก PK เล็กเฟิร์สเฮาส์นะครับหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าสิทธิ์มาสเตอร์พีซนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าสอแสงไทยพิกัด103 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงพันเอกเป็นนายโชคจากจังหวัดบึงกาฬอายุ 16 ปี เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดด้วยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ15 ไฟไร้พ่ายนะครับชนะ 12 แล้วก็เสมอ 3 ไฟนะครับเรียกว่า 15 ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับเป็นคนดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนจากกริดเกียรติฟูเฟื่องที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับก็ตัดเชือกนะครับเสมอกับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์นะครับต้องไปตัดเชือกหาคนชนะใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์นะครับแล้วก็เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ 2 เสมอ 1 ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรเอกเป็นนายชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูอายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเสียนที่นนทบุรีนะครับมีเสี่ยบูมนะครับอภิปรัชเลิศรัตน์ชีวกุลนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่1นะครับสายลมสดอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเหนือดวงวอธีรวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่2นะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอม WKO ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์นะครับแต่ว่าวันนั้นชกนอกรอบนะครับชนะบายผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับชกนอกรอบแพ้น็อกให้กับเพชรก้องฟ้าไปนะครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ 2 ไฟต์สะดุดแพ้ 1 ไฟต์เทียบกันที่ 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 60 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ 90 ไฟต์กระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 50-51 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 51-52 กิโลกรัมนะครับคู่นี้เป็นการชิงชนะเลิศนะครับคนชนะก็จะคว้าแชมป์พร้อมกับเงินรางวัล 600,000 บาทไปครองทันทีนะครับและเป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงพันเอกก็จะดูดีกว่าในเรื่องของร่างกายนะครับฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูเป็นรองนะครับดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นประเภทฝีมือมวยด้วยกันนะครับจะได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยดูดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าฟอร์มการชกบวกร่างกายดูเป็นรองครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดนี้ แพ้น็อกคู่ต่อสู้มาแบบเจ็บตัวเยอะเลยนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพันเอก PK เล็กเฟิร์สเฮาส์นะครับผมดูร่างกายดูดีกว่านะครับยืนระยะมั่นคงกว่าครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะยอดเพชรเอกนะครับไปได้แบบสนุกพร้อมกับคว้าแชมป์มวยรอบแชมเปี้ยนหมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ 13 ได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพันเอก PK เล็กเฟิร์สเฮาส์ครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับหรือว่าพญาอินทรีธนพัฒน์ค้าไม้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับหรือว่า OK20 หรือว่าชื่อเก่าก็พิมพ์นิยมศูนย์กีฬาวัดเกตพิกัด120 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลอายุ 27 ปีเป็นมวยขวาเตี้ยสั้นบู๊เปิดเกมนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับศอกสวนรุนแรงปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุน3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนขุนพลเอิร์ธสอสมหมายที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก123 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งที่เวทีราชดำเนินชก119 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนยอดอนุชาปอประจันศรีที่ศึกวันลุมพินีชก120 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา3 ฟอร์มหลังสุดก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินซันเดย์เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่อายุ 28 ปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับวงในล็อกลัดตีแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเสียนที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีเสี่ยบูมอภิปรัชเลิศลักษณ์ชีวกุลเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนดิโอนาธานซานโตสนะครับนักชกชาวบราซิลที่ศึกวันลุมพินีชก118 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนแอนดี้โมเซนเซเยฟนะครับนักชกชาวยูเครนที่ศึกวันลุมพินีชก118 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้กลับมาชกมวยไทย5ยกอีกครั้งนะครับชนะคะแนนมนัสต่อย้ำส่วนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก120 ปอนด์เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์เทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ164 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับ 60-61 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 59-60 กิโลกรัมนะครับคู่นี้กระดูกมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของร่างกายนะครับเพราะว่าคุ้นเคยกับการชกมวยไทย5ยกมากกว่าและเวทปะทะก็ดูเวทเต็มกว่าด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มดูไม่สวยฟอร์มเป็นรองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดกว่านะครับฟอร์มสวยกว่านะครับแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงหลังก็จะชกมวย3ยกนะครับเพิ่งจะมาชกมวย5ยก1ไฟในไฟล่าสุดนะครับและเวทปะทะก็ดูเล็กกว่าด้วยนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับผมดูร่างกายดูดีกว่าเวทเต็มกว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยคู่ที่3คู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือดำทมินปืนรัตนานะครับหรือว่ามังกรนางเลิ้งหรือว่าเหลี่ยมธนวัฒน์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยนะครับพิกัด 118 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงดำทมิฬเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุ 21 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งขวางหน้าแทงแรงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับเกียรติอนันต์จิตพิทักษ์ที่เวทีราชดำเนินชก118 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนแก่นคูนนะครับสสกุลเพชรที่ราชดำเนินชก116 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับเพชรนนสังนะครับเกียรติธงยศที่ตะวันนาบางกะปิชก117 ปอนด์เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรช่อฟ้าเป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับเพชรช่อฟ้านี่ก็ถือว่าฝีมือมวยดีนะครับกระดูกมวยนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ10 เดือนนะครับข่าวว่าไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับแต่หายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ10 เดือนนะครับล่าสุดที่ชกไว้ที่เวทีราชดำเนินก็เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ปี 68 ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็หายไปประมาณ10 เดือนนะครับข่าวว่าไปเคลื่อนไหวที่แถบภาคใต้ที่เวทีภูธรมานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่อีเกิลมวยไทยนะครับมีคุณวันใหม่ศักดิ์สำริดนะครับเป็นคนดูแลนะครับหายจากเวทีเมืองกรุงไป10 เดือนนะครับล่าสุดก็ไปเคลื่อนไหวที่ภาคใต้นะครับชนะคะแนนยกมณีสวนจากคาเฟ่ที่จังหวัดกระบี่มานะครับชก53 กิโลกรัมเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงดำทมิฬนี่ก็จะดูดีกว่าในเรื่องของร่างกายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดนะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนิดหน่อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรช่อฟ้านี่กระดูกมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผ่านของแข็งๆมาเยอะเลยนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะยกมณีมานะครับก็ถือว่าผ่านของแข็งๆเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าร่างกายดูเสียเปรียบดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเหลือจากเวทีไปประมาณ10 เดือนร่างกายดูเป็นรองนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดำทมิฬปืนรัตนานะครับผมดูร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงดำทมิฬปืนรัตนาครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดำทมิฬปืนรัตนาครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงเพชรก้องฟ้าวันของโอมส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับผมดูว่าประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้เข้าก่อนได้ลุ้นก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรก้องฟ้าวันของโอมคู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงพันเอก PK เล็กเฟิร์สเฮาส์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพันเอก PK เล็กเฟิร์สเฮาส์นะครับผมดูฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ15 ไฟต์ไร้พ่ายนะครับร่างกายดีนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพันเอก PK เล็กเฟิร์สเฮาส์ครับคู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินซันเดย์ปูมเด็กเซียนนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับผมดูร่างกายดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าช่วงหลังส่วนใหญ่ก็จะชกมวยไทยในรูปแบบ5ยกตลอดนะครับผมดูว่าร่างกายดูดีกว่าการยืนระยะมั่นคงกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือดำทมิฬปืนรัตนาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรช่อฟ้าอีเกิลมวยไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดำทมิฬปืนรัตนานะครับผมดูสภาพร่างกายน่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ช่วงหลังก็จะชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดครับชอบไปที่ฝ่ายแดงดำทมิฬปืนรัตนาครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ